ใจแข็งนิวคาสเซิลปัดข้อเสนอรอบสอง บาเยิร์นยื่นซื้อทริปเปียร์ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์ดังเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า Sky Sports สื่อกีฬาต่างประเทศชื่อดังรายงานว่า นิวคาสเซิลยังคงปฏิเสธข้อเสนอรอบสองจากบาเยิร์นมิวนิกที่ต้องการขอซื้อโต คีแรน ทริปเปียร์ ฟูลแบ็กโตเก่งไปร่วมทัพ เสือใต้กำลังมองหาแบ็กขวารายใหม่ไปเสริมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคม เพราะทีมมีปัญหาในตำแหน่งนี้จนต้องใช้ คอนราด ไลเมอร์ลงไปเล่นอยู่บ่อยครั้งขณะที่นุสแซร์ มาซาอุยก็ติดภารกิจกับทีมชาติโมร็อกโกในการสู้ศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น แต่มองว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษของสาลิกาแดงคือตัวเลือกที่น่าสิตอบโจทย์ จากรายงานระบุว่าบาเยิร์นยื่นข้อเสนอรอบสองที่จำนวนเงิน 13 ล้านปอนด์ให้นิวคาสเซิลพิจารณา แต่ทางทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกยังคงปฏิเสธ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ